สบายดีสบายดีมือนีอ้มาคือเขาคือเดิมเสาร์อาทิตย์จะมีคลิปมามาตอนมาฝากตลอดมือนี้ลวกจุมือนี้นะลวกจุอืมวกน้ำหอนหอนกันมือนี้นี่คือที่เป็นแต่เสียเ่ยงบ่บ่บสุกปันไดาสุกมันมาก ยังเด่งเด้งอยู่เลยนิงวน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 น้ำเช่าน้ำเช่าปุ้งเองมาอนี้ยอือสาวจันทร์พนคาเวียดเห็ดเองอ่าเดี๋ยวจากหน่อยขึ้นโต๊ะไปเบิ่งอยู่ทางโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วที่ว่าสาวจันทร์คาเวียดนี้ยสาวจันทร์เพิ่นคาตำหัวโมเมนต์อยากได้เพิ่นคาตำหัวมื้อนี้ก็เลยว่าบ่มีเวลา ให้กินเถอะเลยต้องลองมือเองนี่ผลงานของเพื่อนผลงานของเพื่อนเสาร์อาทิตย์มาแลว้วมาแล้วมาแล้วขึ้นโต๊ะมาแล้วเมืม่อน,นี้จัดเมนูลวกจุลวกจุเมื่อน,นี้นะเจีวเพียขมๆขม,ขมจนย่างเด้าเมื่อนนีมือ ปรุงเองปรุงเองพี่น้องมาเบิ่งปรุงเองอของจุดยางเดาผักกาดเมื้อนี้ก็ได้ผักสลัดมาแดมีหอมลาบแดนี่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 ผักกาดหืนผักกาดหืนมตัวนี้แหละตัวคากนะบาสบีบาสบีผักกาดหืนแล้วก็มีหอมลาบแาบด อมเปีได้น่อยนึงมาแซ่บๆน้ำกัดด้อแซ่บๆน้ำกัดด้อเข่าเศร้าพี่น้องเลยเมือเศร้านี่ลงตลาดพอดีได้ซีนมาหน่อยนึงเขาขายหลายอยู่ดอกแต่บมมีเงินซื้อ, <c oughs> อม,มีหน่อยก็เอาหน่อยสกักก่อนสอนผักกาดคือชีฮึนได้ใจขนาดอนนี้หอมลาบกับมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเลยต้นใหญ่ พักกับพักปลอดสารผิดแม่เดี๋ยวให้เบิงสีน้ำแจวพี่น้องไงอือพนะเนื้อกับกำลังดีเลยมาเด้อแซ่บๆน้ำกันขา้าวเส้าอ่าฝากกดไลค์กดติดตามได้เด้อทางช่องตะวันพาแซ่บพามวลแล้วก็ทางอ่าเพจเฟซบุ๊กตะวันพาแซ่บพามวลอ่าคลิปนี้ทอนนี้กันเด้อ